Let it go, let it go. Ey, Hugh Hefner, yeah, yeah, Hugh Hefner, yeah, yeah. Бля, у меня голос охрип. <clears throat>
เอาละครับกลับสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม spark ครับกับเกม Green Hell
อ่อนกัน
โอเค วันนี้สืบเนื่องจาก part ที่แล้วนะครับ พอดีเราเดินมาเจอกับโรงงานโคเคนพอดีเลยครับ ด้วยความบังเอิญ แล้วก็วันนี้มีแขกรับเชิญคนใหม่ครับเยเซอร์ใครครับ คุณชื่ออะไรครับ
<laughs> บอสครับ
<laughs> โอเค แล้วก็เราเราพอดีเราเล่นนอกรอบกันมาใช่ไหมเดลแล้วเราก็เผลอมาเจออันนี้พอดี
ใช่ครับ
โอเค แล้วก็เล่นกันต่อเลย อันนี้ก็ กำลังจะ
ย่างเนื้อ
ย่างเนื้อกันนะครับ ก็รอสอยอยู่อะ
ไปสร้างที่ save ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สร้างที่ save กันนะ
ได้สักทีไอสัตว์
<laughs>
สร้างไอ้หินก่อน
เป็นอะไร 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 เอ้ยเดี๋ยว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 สร้างที่
อาหารกระป๋องไม่
save ให้รอแป๊บรอแป๊บ เอาที่ที่ปลอดภัยเลย
เออกว่าจะได้ขวานอันหนึ่งงงชิบหาย
<laughs>
<laughs> แล้วก็เอาขวานไปตัดไม้แต่แป๊บเดียวมันก็พังเราขวานอะ
เมื่อเราสร้างกับดักไหม
ฮะ
เพิ่งสร้างเราเรามีอันเดียวก็พอก่อน
สร้างกับดัก ดักสัตว์ได้อะโคตรเฟี้ยวอะ
แล้วป้ามึงไม่สร้างอันใหญ่ๆอ่ะ
ฮะ ก็นี่ไงไม่มันก็ก็แค่พอ save เกมปะ
<laughs> พี่บอสขวานพัง
S
กูทุบเป็นชาติไม่แตกว่ามึงมาเหี้ยเนี่ย
พี่เอาไปทุบพี่เอ้า
ป้าขอไม้ยาวหน่อยดิ
ต้อง
ไปตีไม้ยาวให้หน่อย
โอ้โหไม่ใช่พี่ไม่ได้โอ้ต้นมะพร้าว
กู
<laughs>
พี่ <laughs> พี่ต้องไปหาพี่ต้องไปหาต้นไม้แบบเล็กๆอ่ะ
กูไม่มีกูไม่มีสักไม้เลยว่ะ
โอ้เอาขวานมาทุบต้นมะพร้าวมันไม่ไม่ได้หรอกมันมันเกินไป
อ๋อ
มันเกินไป
เกินไปเฉย
โอ้ กูก็ว่ายืนทุบอะไรโข
สอน
เหี้ยไฟมันไม่ค่อยได้ดักใจเลยว่ะไอ้เหี้ย
เด็ก ก็ใครมีหินมาขอหินหน่อยดิ หันหน้าหนีกูบด
<laughs> กูมีหินอันเดียวอ่ะ
ไม่เป็นไรเว้ย
นอกจากขวานมีอะไรวะ
ไม่เอาก็ได้
มีหอกมีมีด
ทำไงวะ ต้องมีอะไรบ้าง
มีดก็แค่มีดก็แค่ถ้าพี่พี่จะทำหอกใช่ไหมไปหาเชือกก่อน
อยากได้หินอ่ะ
มีแล้วมีแล้วมีเป็นร้อยในเชือกเลย
แล้วก็ไม้ยาวไปไปเอาไม้ยาว ไม้ยาวมันมัน
โอม
ไม่ยังไงวะ
โอมโอมขอหินอันหนึ่งดิ
ที่ที่ที่จะเก็บ ได้อะ
อ๋อไอ้เหี้ยสมเสร็จแม่งย่างนานนี่หว่าลืมไป
อะไรนะอะไรนะ
ขอหินอันหนึ่ง
กูยังขอมึงมึงมาขอกูทำไมเนี่ย
เออกูจะทำมีดขออันหนึ่ง
กูไม่มีกูยังขอมึงอยู่เลย
กูไม่น่าทำหอกเลยเวนเอ้ย
จะทำขวานนี่อีกที่
<laughs>
ไอ้กูขอกูอุตส่าห์ขอมาขอกูเฉย
อ่างั้นงั้นมึงเอาไม้มากูมีขวานเอ้ยกูมีหินหนึ่ง
ไม้อะไรเนี่ยตรงนี้เยอะแยะเนี่ยไม้เนี่ยไอ้สัส
ไหน
ตรงกูยืนเนี่ย
ไม้ยาวไหนวะเดี๋ยว
ไม้ที่มึงตัด ไม้ยาว
ไปตัดดิ
หิน
กูเอาหมด
ไม้มึงหมดแล้ว
<laughs> กูเอาหมดละไอ้ฟ้า
จบ สวยจอบ
มึงนี่กูช่วยกูช่วย
ได้แล้วกูได้ขวานแล้วกูได้ขวานแล้วเฮ้ยแล้วกูจะแล้วกูจะเอามาทำอะไรวะ
เนี่ย
เอ้ยเจอ
มึงต้นนี้มันแตกเปล่าวะมึงดูดิ เออแตกว่ะไอ้สัตว์
เอ้ยเอ้ยไปหานี่ให้หน่อยดิ ถ้าถ้าไม่กระดองเต่าก็ต้นมะพร้าวอ่ะ
ก็มันไม่มีอ่ะ
มึงเอาซุงทำอะไรดีวะ
ทำบ้าน
ตัดได้มันตัดแบ่งครึ่งได้
มึงเอาเอามึงทำที่อีกอีแม็กนะ
วางไว้วางไว้
เอาไป
อยากเจอตัวเหี้ยวอ่ะ
พี่ก็เอาไม้ยาวเอาไม้ยาวไปทำหอกอ่ะ
ไหนไม้ยาวกู
เนี่ย
อยากเจอตัวเหี้ยว
เนี่ยเจอละ
เย้ใบยาสูบ
อ่ะ
เฮ้ยแล้วเราเราเราถ้าถ้าจะทำลายรังเราทำไงอะ
กดคลิกขวา คลิกขวาไม่ใช่กด E คลิกขวาแล้วกดประดิษฐ์
อยากเจอตัวเหี้ย
อะไร
คลิกขวาค้างตรงหอกอ่ะแล้วกดประดิษฐ์
เห็นละเห็นละได้ละ
ได้ยังเออทำ
เออสักทีไอ้เหี้ย
เออ
อ๋อรู้แล้วจะเอาไม้ไปสร้างกระท่อมเออ โถเฮ้ยนึกตั้งนานกูกูทำขวานมาทำอะไรวะ
ถ้าใครมีเชือกมั่งขอเชือกดิ
มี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 
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ตรงป่าป่าตรงนั้นนะพี่เต็มเลยเชือกอะ
มาได้มาได้มาได้ขอขอโยนโยนมาดิ
เออแป๊บนึงเหนื่อย
มางูอยู่ไหนกูจะฆ่ามันกูแค้น
โอ้โหแค้นเฉยโอ้โหเชือก
ระวังผึ้งพี่บอสระวังรังผึ้ง
เอาจริงอะงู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 ถ้าเราไม่อยู่ใกล้มันอะแม่งไอ้นี่นะเว้ยฆ่า
ไหนไอ้เหี้ย
มันไม่
กากมากเลย
น่าฆ่า
เฮ้ยนี่มันซุง
เออฆ่าง่ายสุดละ
ไอไอเหี้ยไอเหี้ยกบกับไอเหี้ยแมงมุมมาของจริง
เออเหี้ยกบแม่งกระโดดใส่อย่างเดียวเลยเมื่อวานอะเหี้ยกูวิ่งหนีกบอะเหี้ยเอ้ย
คนหนีกบ
แม่งกระโดดใส่กูอย่างเดียวพี่กัดพี่กัดแม่งวิ่งไปฆ่า
ต้องการไม้ยาวอีกสองอันอ่ะ มันมีแต่ซุงอ่ะ
ลันลันลา เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเนื้อเนื้อเดี๋ยวเนื้อไหม้นะเว้ยไม่มีใครมาดูอ่ะ
เอาเก็บเป็นแผ่นกระดานช่วย
รับบทเป็นพ่อครัวสิ
บ้านใหม่
<laughs> แล้วเปิด
พี่ขึ้นรูปไอ้นี่ป่ะน่ะพี่ขึ้นรูป รูปไอ้แว่นขยายป่ะน่ะ
เออพี่บอสรับพี่บอสรับบทเป็นพ่อครัวดิ
อีเดียวมึงทบอะไรอ่ะ
อ้าวไฟดับ
เหี้ยอะไร
กู
แป๊บนึงดิกูขอลองดูก่อน
กูกู
ทำอาหารเก่ง
อะไอไอบอสเป็นพ่อครัวอะไรไม่รู้แต่ที่รู้ๆว่าเมื่อกี้กูเป็นพ่อมันนะ
กูเนี่ยอย่างชอบเลยพวกที่เป็นพ่อครัวเนี่ย กูอยู่ใกล้เลย รอย่าง
<laughs>
สายซับ
อย่างเดียว
สาย support ไอสัตว์
ไอ้เชี่ยฝนตกเนี่ยว่ะกูก็จุดไฟไปเถอะ
เมื่อวานนะพี่พี่โอมพี่โอมพี่โอมกับไอ้แน็กแม่งทำโอมากาเสะให้กูแดกอะ
หลอกกูเลย
ยืนรอแดกเดียวอะ
กูไป
มึงกูได้ซูมไปสิบอันเนี่ย
กูก็ไปตก
เฮ้ยไอ
โอ้โหเอามามาเยอะว่ะพี่
ไอโอมโอมมึงช่วยตัดไม้หน่อยดิเออมึงไม่มีขวานนี่หว่าฮะ
เอากูจะไปพังรางแต่เล่นต่อมา
<laughs> เฮ้ยพี่อะไรนะพี่ลังแตด
รางแต่
นานี้
กูจะไปพักรัง
พักก่อนเนาะรางแตบเนี่ย
หินไปแบ่งเขาป่ะ
พี่บอสมาไปหาอาหารแล้วเราดีกว่าปะ
มึงมึงเชื่อใจกูเหรอ
เออมาเหอะ
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย มะพร้าวสวย
ไม่เป็นไรมือใหม่มันต้องมีครั้งแรกเสมอ
มึงไม่มีมีดอีสัตว์หมูป่ามานี่อีเดียวหมูป่า
แค่ฆ่าสัตว์เอง ก็เนี่ยพี่มีพี่มีอันไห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 น
เอ้ยมึง
นี่อีสัตว์
เอ้ยกูมี เฮ้ยกูมีมดด้วยกูหยิบมดมา
อ้าวสร้างสร้างหมูป่าเหรอ
กูฆ่าเองเมื่อกี้
กับดัก
โมโม
กับดัก กับดักกูตั้ง
กับดักใช่ไหมพี่
เออกับดักกูตั้งไว้
เอออีเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอสัตว์
<laughs>
อ๋อ
เนี่ยมันจะมา
เอาหินเอาหิน
มันจะ
เอาหินเอาหินทุบ
มันจะ
ไม่ไม่พี่พี่บอสพี่พี่พี่กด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  E เอ้ยกดคลิกขวา
แล้วก็อะไรไปไปปาล์มปะ
กดกดกดคลิกขวาที่หินพี่กดคลิกขวาที่หิน
มันจะมาเรื่อยๆ
เออ
แล้วก็
เลยเว้ย
ไปปั๊มไปปั๊มไปปั๊มใส่เลยใส่ใส่ใส่ไปปั๊มเลย
แล้วก็กด กด ก็เก็บ
เนี่ยผมผมไปหามาแล้วผมมาทิ้งไว้ตรงนี้เยอะเลย
กดเขา
อ่าฮะ
หนักแน่สัตว์
เฮ้ยตรงนี้เหมือนมีใครปลูกอะไรเลยวะพี่มันมันต้นเลยวะ
ตอน <laughs> ก็รู้อยู่
อ๋อ
ท่าน
กัญชาเหรอ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย ผมเปล่านะครับผมเปล่าครับผมเปล่าผมเปล่าครับเปล่าครับ
อ๋อโทรศัพท์ดังเลยแต่พูดถึงนะโทรศัพท์ดังเลย
เออนึกว่านึกว่าเสียงเวลาร้านเกมหมดเฮ้ย
มึงใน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 ต้นเหี้ยนี้มีงูป่ะเนี่ย
ต้องฟังเสียงให้ดี
ไม่มีไม่มี
มึงมึงอยากรู้มึงก็ไปลองเดี๋ย
อ๋อแล้วก็พวกมึงก็มาดูแลกูตอนดูโงนจุงฉก
เรียบร้อย
ถ้ากูมีคบเพลิงด้วยไหม
เฮ้ยพึ่ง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 
อ่ะอ่ะ park รับ
<laughs> แล้วบทเป็นพยาบาล
อ่ะคบเพลิงหาย
มา นอนไหม
กูรอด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 พวกมึงอย่าว่ากูนะกูรอด
พลังงานยังเยอะอยู่เลย ที่มันสร้างมันสร้างไฟได้ปะไม่ไหวแล้วเฮ้ยมันมืดเกินหรอ
ก็จุด save เสร็จแล้วนะสร้างคบเพลิงได้เอาไม้ไม้กับเชือกอ่ะ
เฮ้ยพวกเราเล่นมัน
จุด save อยู่ไหน
เล่นรอบกองไฟดีกว่ามา
อ้าว
อ้าว
จุด save อยู่ไหนอะ
เอาไม้กับเชือกอ่ะมันที่นอนไอ้ park มันไม่ใช่ที่ save
ที่ save ไอ้โง่มันต้องเงยหน้า
ไหนอ่ะคงเงยหน้าคอ
ได้ได้ได้พี่
<laughs>
save พี่ save พี่
เออที่ save ไอ้สัส
ไหนมึงกดตรงไหนอีสัตว์
โง่ ไม่รู้เรื่องเลยว่ะเออ
มึงจะให้กูด่าเลี้ยงคนเลยพี่อะไอ้โง่มันต้องเงยหน้า
<laughs>
กดยังไงวะอีเหี้ยนี่ไงเจอละ
เอากดอีครั้งไง
ไอเนื้อสามของผมนะไอบนไอบนถาดของผมนะอย่าแตะนะ
เอ้ยอุตส่าห์แม่งรอตอนเผลอกันเหี้ย
กูพูดกูพูดดักไว้ก่อนเลย
มีห่วงด้วยเฮ้ยสีเหลืองคืออะไรวะสีเหลืองก็ต้องกินอะไรวะ
สีเหลืองสีเหลืองต้องกินกล้วยสีเหลืองต้องกินกล้วย
บอกเลย
เอ้ยนี่
กินผลไม้
แถวนี้แต่แถวนี้ต้นมะพร้าวไม่ใช่เหรอ
เออมีกล้วยอยู่ ไม่กล้วย
เอ้ากูถามต้นมะพร้าวเสือกตอบกล้วย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวย่างด้านบนดีกว่าเราไอ้แน็กเก็บไปเก็บไป
ไม่มันมีต้น
แน็กเก็บไป
มันมีต้นกล้วยแล้วมีมด
พี่ย่างด้านบน ย่างด้านบนต่อ
ขโมยมาต่อยกูอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใครเก็บเนื้อกูเฮ้ยใครเก็บหมูกู
กดผิด กดผิดกดผิดกดผิดใจเย็นดิกดผิดเฉยๆโอ้โห
เออใน ในเกม ในเกมกูแดกหมู
เออมึงบาปนะอีเดล
อ้าว
อ้าวอ้าวบาปเฉย
นี่มันอิสลามแค่กายนี่หว่า
บาปเชียว
มึง
<laughs>
เอ้ย
โอ้ยไม่ไม่เป็นเหี้ยหรอกไอ้เหี้ย
เราต้องออกสำรวจว่ะเออ
มึงไม่ให้กูกินเลยเหรอไอสัตว์มึงแบบอื้อหือ
ก็มาดิ ไหนเนี่ยพี่บอสอยู่ไหนเนี่ย
แบบไม่ไม่ไม่ห่วงรุ่นพี่มึงเลยนะ
พี่ก็รอเนี่ยอันด้านล่างเนี่ยอันด้านล่างเนี่ยที่มันจะสุกแล้วเนี่ยพี่ก็รอเก็บกดอี
อ๋อเอาตรงส้นตีนเลยเหรอ
ไม่มันแดกได้หมดแหละ
อ๋อ
ไม่พี่ก็เอามาย่างด้านบนเนี่ย อุตส่าห์ให้อันที่มันจะสุกก่อนไง
เอ้ยกูอยากทำนะเนี่ย
สวย
ไหน อันนี้เหรอ
เออ
หยิบเลยเหรอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอรอมันย่างเสร็จก่อนรอมันเต็มอ่ะ
ถ้าใครมีผลไม้มั่งกูจะมาปลูกว่ะ
อ่ะพี่บอสอ่ะหอยทากเราย่างให้ด้านบนหอยทากอร่อย
ไหนเหี้ยให้กูแดกหอย
เออมันกินได้หมดแหละ
งั้นกูเอาเอากระป๋องแบบมาย่าง ใช่เหรอ มา
กระป๋องมันกินได้เลยป่ะใช่ป่ะ ใช่พี่อาหารกระป๋องนี่เรากิน
อยากทิม
ใช่
อยากทิมเยียบพวกคนป่าว่ะ
อาหารป๋อง เอ้ยไม่รู้ว่าต้องมีอะไรเงี้ยเปล่าจำได้
เออแม่งอยากโบกคนป่ามากอะตอนเนี้ย
มึงหิวน้ำไอสัตว์
โห
พี่บอสเดี๋ยวก่อนมึง
ทีนี้ห้าวทีนี้ห้าว
แดกแดกโปรตีนก่อน
พี่ผมไปนอนก่อนแล้วกันนะ
อะไร
ไม่แดกกับโปรตีนเนี่ย
แป๊บนึงกินน้ำก่อนกินน้ำอ่ะ
เออกูแดกละ
ไหนไหน
โอ้โห
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเก็บแล้วสุกแล้ว
ดูดมันเลยอ่ะ
สุกแล้วพี่เก็บเลยเออแล้วก็กดกดกินกดกิน
เอา
กินกูกดอะไรวะ
เข้าไปที่กระเป๋าแล้วกดคลิกขวาแล้วแดก
เออ
เฮ้ยบอสบอส
เออมันสเต็กอร่อยน่ากิน
บอสบอสมีบอสมีรูปแว่นเปล่า
เกมนี้แม่งเสียงแดกเหมือนกันทุกทุกอย่าง เอ้ยแต่สามอันบนที่ของเราเว้ย
สวยเต็มเปี่ยมเหลือเนื้อ
เอ้ย หอยทากหอยทาก
เอ้ยเอ่อเอ่อ
เอ้ยเอ้ยหลบดิหลบดิขอขอ
ทำไมทำไมทำไมตอนกูทำอาหารมีคนมาอยู่ใกล้เยอะจังวะ
เอ้ยเอาขอพื้นที่วางวางกันนี่หน่อยดิ เฮ้ยอย่ามองเขินเออเดี๋ยวเดี๋ยวเชฟจัดการเองน้อง
อ๋อซุปเหรอ
มึงสัญลักษณ์อ้วกคืออะไรวะ
มึงทำให้
ฉันละอ้วกกับมึงไปตายซะ
ไปกินของดิบ
ดีๆไอ้ควายกูจะกูได้ทิมตัวเองตายเนี่ย
พี่ park ทำซุปไปหน่อยพี่ park ทำซุปไปหน่อย
แป๊บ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 เฮ้ยง่วงเหรอ
park พี่ park ทำซุปไปหน่อยพี่ park
เออแป๊บนึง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 
park ทำซุปไปหน่อยมึงอย่าว่ากูนะทำซุปไปหน่อย
โอ้มันต้องเต็มเท่านั้นสบายโอ้
โอ้โหแม่งตอนนี้แม่งไขมันกับโปรตีนแม่งเต็มเลยไอ้เหี้ยเอาแต่แดกกู
เดี๋ยวก่อน สัญลักษณ์ยังไงไอสัตว์
แป๊บโอ้กูต้องไปตักน้ำไกลเลยอ่ะอีดอก
สัญลักษณ์อ้วกยังไงอีเวนบอกกูสิ
เสร็จละ ไม่รู้กูไม่เคยอ้วก
ไปไปพี่ไปนอนไหมพี่ไปนอนไหม
ไม่นอน
ไป
<laughs> ไปนอนไป
อุ้ยเหี้ยตานี้กูโคตรฟิตอะบอกเลย
เฮ้ยขอขวานหน่อยดิใครมี
บอสมันอยู่ไหนวะเนี่ย
แม่งฟิตมากอะเงียนทั้งวันเลยกูอะโตกูไม่เงียนทั้งวันเลย
ใครมีขวานใครวะเนี่ย ใครเขามายืนมองกูวะเนี่ย
ไปตายไป
พี่บอส
พี่อยากกิน
ขอขวาน
พี่บอสไหนไหนเอาลองกินลองมากินเห็ดนี้ดิพี่บอส
น้ำอยากกินน้ำ
เอาไม่ใช่
มึงให้กูเป็นหนูทดลองเหรอ
เฮ้ยขอขวานหน่อย เฮ้ยขอขวานหน่อย
เอาเอาไม่ใช่ก็มากิน
เห็ดทดลอง
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยขอท่อนตุงหน่อยดิเฮ้ยใครก็ได้ตัดท่อนตุง
เอาเห็ดไปเอาเห็ดไป
โย
ใครก็ได้ช่วยด้วย
โย
ใครก็ได้
โย
ได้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 เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยนะพี่
โย โย
ใครก็ได้
โย
เฮล
อ้าว
ทำอะไรพี่
เฮ้ย
ทำอะไรพี่
โอ้
เหี้ยโดนของว่ะ
มัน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 ทำซุปไม่ได้อ่ะเซ็งอ่ะมันมัน
พี่ผมผมเป็นผื่นอ่ะผมเป็นผื่นทำไงดี
เป็นผื่นเป็นผื่นนะเป็นผื่นก็รอ
ทิมตัวเองซะ
เกาเกา
ทำไมอะพี่ทำไมทำซุปไม่ได้
เกา
มันกะกะลามันไม่มีน้ำอ่ะมันต้องไปตักน้ำแล้วน้ำมันอย่าง อย่างอย่าง
ไม่แล้วเมื่อกี้พี่ไม่เอาอ่ะไอ้ตรงที่พี่โอมวางไว้อ่ะ
อย่างใกล้
ไอ้น้ำ
เนี่ยน้ำ
เลยเนอะ
น้ำสะอาด
ฝนเนี่ย
ไม่มันใช้ไม่ได้มันใช้ไม่ได้
เอาเหรอ
มันต้องน้ำน้ำจากกะลา
แล้วปิงมาเกาะขากูกับพ่อมึงดิสัตว์เหี้ยลูกกะลี
มึงก็เอากะลามาใส่น้ำตรงนี้สิ
ไหน
เสร็จเสร็จแล้ว ไม่มันใส่น้ำใส่มันใส่น้ำที่หม้อไม่ได้ไปมาแล้วอีดอก
เออ เอาเหรอ
เออ
รู้ดิ
เป็นผื่นทำไงฮัลโหล
อีดอก อีดอก
เอาไอ้เหี้ย
เจ้า
มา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 เชฟมาเชฟเชฟมาแล้วเตรียมตัวกันเลยทุกคนนะพร้อมพร้อมพร้อม
เป็นผื่นทำยังไงเฮ้ย
เอ๊ะเด็กซุปดีกว่าเด็กซุปบอย
เป็นผื่นทำไงพี่
โอ้โห
อ้าวไม่มีใครตอบ
ไอ้เนี่ย
กูจะรู้ไหมฮะกูกูรู้ตอบไปแล้ว
เจริญเลยสัส กดออกเกมแม่งเลยไอ้เหี้ย
เอาเฮ้ยใครซดเอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โห
ยังอีกไอ้เหี้ยคนรู้ก็คนรู้ก็ยังไม่ตอบกูอีกนะ
ว่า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 
<laughs> โอ้โหน้ำมันกูเต็มถังแล้วโว้ย
เป็นไอ้เหี้ยตุ่มมะละแกเนี่ยทำยังไง
ไม่รอรอรอถ้าถ้ามึงไม่มีผ้าพันก็คือมึงต้องรอมึงทำใจอย่างเดียวเลยไปนอนไปนอนไม่งั้นมึงไป
ตุ่มมาละแก
ไปนอนเนาะไปนอนเนาะอีสัตว์ไป
ตายซะ
กูไปนอนแล้วไอ้เหี้ย
นอนเนาะ
ไปนอนไปนอน
ปิดปิดเกม
ไปพักก่อนเนาะ
มาละ
เออ
ตุ่มมาละแก
กูปิดเกมไปนอนแล้ว
ไม่รู้
พักก่อนเนาะไปนอนเนาะ
เจริญ
เชฟกูไปนอนแล้วไอ้เหี้ย
พี่บอสมาไปหาพี่บอสไปหาอาหารกัน
เอ้ยใคร
มาดิอีเหี้ยอยู่ไหน
ใครมี อ่า
แหมมึงอิ่มมึงอิ่มนะอีสัตว์ดวงกูนี่หิวจะตายหาแล้วเนี่ย
<laughs>
ใครมีผล
โอ้โหแม่งไอ้เฮียตอนนี้แบบเต็มทุกอย่างไอ้เฮียแม่งเมื่อกี้แม่งซดซุปพี่
เดี๋ยวดูของกูดิ
park ซดซุปพี่
มึงดูของกูได้ปะ
park ไปสามหม้อดูไม่ได้เอ้ยดูได้ว่ะพี่ดูได้ว่ะ
ลาลาลา ลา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 
ไหนดูหน่อย
โคตรมั่วเลยเหี้ยพูดเหี้ยอะไรกันเนี่ย
เต็ม
อะไรกันครับเนี่ย
แม่งไอ้เฮียกูซดซุปกูซดซุปพี่ park ไปสามถ้วยอะเมื่อกี้อิ่มเลยกู
โอเคมาปิดคลิป อี พี สองกันดีกว่ามาพวกเรา ไหนๆก็ไหนๆไหนๆก็ไม่ไปไหนแล้วถือว่าถือว่าเป็นการอะไรนะวัยรุ่นก่อตัวนะวัยรุ่นกำลังสร้างตัวนะ
แม่งต้มไปสามถ้วยหมดเลย
ไอ้เหี้ยกดผิด
เฮ้ยใครเก็บหม้อใครเก็บหม้อ
โอเค
หม้อ
กูกดผิด
เอาละครับก็
กดไงวะ
อ่ะมึงให้กูพูดยัง
กดพี่พี่กดกด
โอเคครับก็สำหรับ อี พี นี้นะครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับก็ อี พี หน้าจะเป็นยังไงต่อไปใครตายไหมก็
เดี๋ยวก่อนครับ อี พี นี้คือทำอะไรครับฮัลโหล
ก็วัยรุ่นก่อตัวไงเราเราหาที่นี่ได้ได้แล้วไง
อ๋อแล้วบทเป็น
จบครับ แล้ว
บทเป็นวัยรุ่นก่อตัว
เออแล้วมันเป็นวัยรุ่นก่อตัวครับโอเคครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ